สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม Outlook ที่ใช้รับอีเมลในหัวข้อที่การเพิ่มกฎ เข้าไปยกตัวอย่างเช่นกฎนี้ก็คือหมายถึงว่าเรา จะต้องการเพิ่มกฎในหัวข้อที่ว่าเมื่ออีเมลส่งมาจากแผนก IT หรือท่านใดก็ตาม แล้วต้องการให้อีเมลเนี้ย forward เข้าไปอี Folder ที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกัน เปิดโปรแกรม Outlook ขึ้นมาครับ ก่อนอื่นเข้าไปที่ Inbox ก่อนใช่ไหมครับ ก่อนอื่นเราควรจะสร้าง Folder ก่อนนะครับ มาที่หัวอีเมลเราก่อนนะครับ กด new folder ครับ แล้วก็มา IT ตั้งชื่อ Folder ครับ IT นะครับ ทีนี้เราก็จะไปเพิ่มกฎว่าถ้ามีอีเมลจาก IT หรือบุคคลที่เราต้องการเนี่ยให้เข้ามาที่ Folder IT นะครับ มาที่ rule ครับ แล้วก็ manage rule and alerts ครับ แล้วก็ new rule ครับ มาเลือกหัวข้อแรกนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก ส่งมาจากใครนะครับ อันนี้ผมจะพิมพ์อีเมลเข้าไปนะครับ ความจริงเราเลือกจาก address book หรือกลุ่มที่เราสร้างก็ได้กันนะครับ กดโอเคครับ เลือก Folder ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ Folder IT Folder ที่ต้องการเก็บอีเมล นะครับ ทีนี้ก็ดูว่าส่งมาจากอีเมลนี้เข้าต้องให้เข้า Folder นี้นะครับ กด next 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 ครับ อันนี้ก็คือว่า มันจะ turn on เลยนะครับ กด finish ครับ เนี่ย ถ้ามีเครื่องหมายถูกนี่คือกดนี้ทำงานแล้วนะครับ กดโอเคอีกทีครับ ทีนี้เราจะทดสอบส่งเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค ผมทดสอบส่งเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเค เมลเข้าแล้วครับ เห็นไหมมีหนึ่งอีเมลแล้ว เนี่ยเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ โดยเมลเนี่ยจะไม่ได้เข้าไปที่ inbox นะครับ จะวิ่งเข้ามาที่ Folder ที่เราต้องการเลยนะครับ ที่เรา config ใน rule ไว้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ มันยังมีอีกวิธีครับในการเพิ่มกฎเข้าไปแบบง่ายๆนะครับ หมายถึงว่าเรามีเจออีเมล ที่เจอบ่อยๆใช่ไหมครับ เราก็มากดตรงนี้ได้เลยครับ คลิกขวาที่อีเมลนั้น แล้วก็เพิ่ม rule ตรงนี้เลยครับเนี่ย มาจากใน Slack ใช่ไหม ปึ๊บแล้วก็เลือก Folder ที่เราต้องการนี้ได้เลยครับ กดโอเคครับ เนี่ยเมลมันก็จะวิ่งเข้ามานี้เลยนะครับ หรือว่ามีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าแบบไม่ต้องการให้มัน auto ใช่ไหมครับ แต่อาจจะเก็บเป็นอาทิตย์ก็ได้ เราก็ไปที่ rule นะครับ manage rule and alert นะครับ ติ๊กถูกนี่ออกก่อนใช่ไหมครับ กดโอเค เมลก็จะมากองที่ inbox ก่อนเพื่ออ่าน บางทีอาจจะหลงว่าลืมไปเข้าไปอ่านใน Folder ใช่ไหมครับ ทีนี้พอสักอาทิตย์หนึ่งเรามีเวลาเราก็ไปที่ rule manage rule and alert นะครับ แล้วก็ไปที่ run rule now เนี่ยครับ แล้วก็เลือก rule อาจจะ select all เลยก็ได้ครับ แล้วกด run นะครับ ทีนี้ run จากตรงไหนจาก inbox เนี่ยปุ๊บ พอกด run เนี่ย มันก็จะทำการค้นหาว่าอีเมลที่เรามีตรงกับกฎเนี่ย มันก็จะวิ่งเข้ามาในนี้เลย อัตโนมัติอาจจะเป็นการทำ manual นะครับเอานะครับ ก็เป็น 2 วิธีที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ อันนี้โอเค ถือว่าเป็นการจบขั้นตอนการเพิ่มกฎในการ move email เข้า Folder นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์รบกวนกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ